นิชคุณเกมมิ่งกันนะครับผมจะไม่เล่น Skyblock lucky block
สวัสดีครับ
มาเลยเอาคนละเดี๋ยวก่อน เปียบ ไม่ได้เลยวะ แง่
อู้
ได้ที่จริงโอ้ของดีอ่ะโอ้
ของดี
อ้าวมันอะไรตกวะนั่นน่ะ
โอ้ได้ไอรอนโกเลม
ของดีบ้านั่นน่ะไม่น่าขุดตรงนี้
ได้ของดีแล้ว
เอ้ยเชี่ย เงี้ยวไม่ได้เด็กหรอก
โอ้
เฮ้ย
วาร์ปเกือบตกตายเลย ได้ของดี
ของโชคร้าย
สามารถสร้างรักได้
เดี๋ยว วัด ได้อะไรวะ ว้า
โอ้โห
ว
ครับ lucky block ได้อีกแล้ว โอ้โหได้อาหาร
ได้อาหารหรือ
ครับอาหารก่อน
เอาเราก็มีอาหารอยู่แล้วไม่ใช่เหรอในกล่อง
เออวะ
อุ๊ยอู้ยาฮิว เก็บไว้ก่อน
อู้ผมได้ iron golem
ยาฮิวยาฮิว
โอ้ย รู้สึก slow
ถ้าเรา lucky block เสร็จ
โอ้แป๊บเดียวอ่ะ
ท่านผู้ชมครับผมได้ยาฮิวแล้วก็ไม้เก็บไม้ไว้ก่อนเผื่อได้ใช้ไม้ครับท่านผู้ชม อะไรทิ้งดี
โอ้ ได้ตัด pickaxe
pickaxe เหลือเราแต่เรา
สตูดิโอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งเปิดอย่าหยุดเปิดก่อน เดี๋ยวเขาปรับให้มันเป็นของไม่ตกก่อน
ก็ปรับแล้วอ่ะ
ปรับแล้วปรับของไม่ตกอะ ของจะไม่ตกจากพื้นถ้าเราตาย อุ้ยได้ชุดเกราะ
ผมได้อาหารอีกแล้ว
fucking nice โอ้
โหได้ pig ซอมบี้ยักแค่
เดี๋ยว เอ๊ะอะไรวะ
ฆ่า pig ซอมบี้เลยลูกพ่อ
ไม่รู้เอ้ยเอ้า โอ้ ไหนดูข้างบนดิ ไหนดูข้างบน
อุ้ยอันนี้ของเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ของเขาดี
ทุบแล้วมันจะได้เลยวะ อ๋อ
อุ้ยเขาได้จัมป์ว่ะ
เฮ้ย ได้หมี น้องหมีไปตายซะ
จับคู่ศูนย์
แปะ นกแก้วนกแก้วนกแก้วเอาเป็นที่ขุดนี้ดีกว่า
อ่ะตายเฉย
แกะ มานะเพื่อ โอ้กลมอุปกรณ์เลสโตน โยนทิ้งถึง กอนเลสโตละ หรือดอปเปอร์
อุ้ยเกือบจะขึ้นได้แล้วอ่ะ
แอร์ชอปเบลฟรอมเอ
เขาอยากขึ้น
อุ๊ยอุ๊ย โอ้แล้วเติบไปหาไหนได้ ขึ้นไปได้แล้วท่านผู้ชมดูกันว่าได้
กูได้ skeleton เฉย
อ้าย
กูได้ของ
ฉันแน่ เดี๋ยวทำยากันแป๊บ
โอ้ เหี้ย skeleton เยอะชิบหายเลยไม่น่าเลย
แกล้งน้อง เอาไม่ใช่
แต่ก็ต้องสู้ มาสิครับ มาสิครับ ก็มาสิครับ ก็มาสิครับ คุณไม่กลัว คุณไม่กลัว ทำไมพี่คุณไม่เอาชุดเกราะมาด้วย
ไม่อยากใส่
เขาขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินแล้วเนี่ย
โอ้มันไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำออกไปแกะไอ้แกะน้อยแกะน้อยไป
อย่าเขาต้อง
ท่านผู้ชมผมจะเปิดครั้ง
วอตพอร์ตบายเด
นั่น
ดู
โร
ไง
สิมันจะได้ มา กล่องโอ้ยดีแล้วกล่องไม่หายต้นไม้หายไปแล้ว นายต้นไม้ก็หายไปแล้ว
โอ้ย โอ้ไม่ตีแรงชิบหายเลย
อะไรโอ้
โอ้ไม่คุ้มเมื่อกี้ซอมบี้ตีโคตรแรงเลยเขาเกือบตายเลย
เอ้ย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 เชี่ยเอา
กูเชียอะไร
มา
มา เมื่อกี้เขาขึ้นไปได้เขาเจอ skeleton ด้วย
เดี๋ยว what what ไหนมาดูดิ
โอ้เขาขึ้นมาได้แล้วเย
ไหนมาดูมาเขาดิ
้
what
ไม่คุณดูข้างบนดูข้างบนเขาเห็นพี่คุณ เขาเห็นพี่คุณ
ได้เลยกูได้ระบีด ตายคิวเลยเกือบ
ซื้อไม่ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ คุณผู้ชม
เชี่ย
ชมรายการ
ไปตกไปตายซะ
เกือบ
แห่งแบ่งสุข
อุ้ยโอ้โหเต็มเลย
แอร์ชอปเบลฟรอมเอไฮเพลส
เอื้อได้เลย ได้ควายมีของ
โอ้
ให้กูไหม
ได้รางรถไฟ ว้าว
ไอ้หมาโง่ไป มาละมาดิมาดิมาดิ มาดิฮะฮะมาดิ มาดิ ตายไปซะ เชี่ยเชี่ย เออฮะไม่มันไม่ได้ set spawn point
กูได้ดาบ
มันกี่บล็อกวะนั่นน่ะ
ทอง
โอ้ย เออ อุ้ยอุ้ยของดี ของดี
ได้ชุดเกราะ
โอ
ดาปู
้มาดี
ไม่ได้ของกาก
power 1มีตีมี
โอ้
ตีปุ๊บมีตายอะครับ
รับรองว่าพี่คุณต้องตายแน่
แป๊บนึงบินขึ้นไปก่อน
โอ้โหได้แต่ของกาก
อ้าย
No
หาจังหวะ
แล้วเซฟไปไหน
เกือบตายนายอย่าเพิ่งทุบ
โถ่เอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบินขึ้นไปอ๋อ เตียงหายว่าอยู่ทำไมมันไม่ set spawn point ไปเลยตีเลยเร็ว ตายแบบนี้ แค้นมากแค้นมาก
แต่เขาอยากขึ้นเรือนี้มากกว่า
โอ้โหท่านผู้ชมครับผมเกือบตายเลยผมไม่มีอะไรเร็ว
จะบอกนะว่าเขาต้องเอาของทีมาก
อุ้ยดาบ ดาบกระปุก เอาออกไปเรามีดาบเหล็กแล้ว
เขาต้องเอาของที่ไม่ใช้แล้ว
เอ้ย
ปลา
ไอ้เหี้ย อุ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้รู้แล้วอะไร
ยักษ์
ไหนเขาได้อะไรดูนะ รู้แล้วได้เลย
เขาสามารถปรุงยาได้
ก็ปรุงยาไปได้นะ
เข้าไปกระบี่
ตื้อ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 
ไม่มีของดีอ่ะ
ตื้อเอา เอา นี่ไง
อุ้ยของเต็มอ่ะต้องไปเก็บกล่อง
ตรงนี้เนี่ย ไปสิ
เอาเตียงหาย
ดื้อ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 
พี่คุณเตียงเขาหาย
ยังหายเคียบหาย
เดี๋ยวพี่คุณเดี๋ยวก็จะกินหมดอีกเตียงหอไอหาย
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยวิ่งไหนจังพี่เขา
พี่คุณเตียงเขาหายอ่ะ
เขาจะทำอะไรได้ล่ะ เตียงไม่หาย ทำไมได้วะ อ๋ออันดับแรกที่เราทำได้ เอา
ทำไมเตียงเขาหายวะ
นี่เนี่ย โอ้ยก็มาไฟ
กว่าไม่เอาเด้อ ปรุงยาแป๊บนึง
แม่เดียวโอ้โหยับยุยี่เลยท่านผู้ชม คลิปหน้านะเดี๋ยว อุ้ยโอ้ โอ้ โอ้ได้แล้วโอ้ โอ้ย ชมวิวทิวทัศน์ แม็กกิ้ง3ด้วย
นั่ง
โอ้ยตัวหนังสือมันบังอ่ะ
ก็มุ่งหน้าสู่อ่าวไร่เลซึ่งเป็นแหล่งพักผ่อนชั้นเยี่ยม มีชายหาดที่สวยงาม และบรรยากาศที่เงียบสงบ มาทะเลทั้งทีก็ต้องเล่นน้ำให้ชื่นใจกันสักหน่อย
โอเค กดตรงนี้ อุ้ย ได้หมวก ไม่ได้เลยอ่ะ
เขายัง
เอ้ย เด็ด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 อ้าว TNT กล่องกู นิ้ว ควายเอ้ย กล่องกู สาเก็บกล่องไว้ โอ้ย เอายามาใส่
ทำไมของเขาวางไม่ได้อะ วางขวดอ่ะ พี่คุณมาวางขวดยังไงอ่ะ
ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือ
ช่วงสายๆแบบนี้
ฆ่ามันซะ
เวลาที่จะกินติ่มซำซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมการกินอย่างหนึ่งของคนกระบี่
แต่ อ้า ไม่
พี่ภูเตรียมมือ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ก่อนเพราะเขาจะเอา
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยล่ะ กดไลค์ด้วยบ๊าย